มาลงทะเลซีฟู้ดนำกันครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยหมึกสายตัวงามๆครับพี่น้องมื้อนี้หมึกสายพร้อมหมึกกระดองครับมื้อนี้ปูพี่น้องเอ้ยกุ้งก็มีเด้อพี่น้อง กินเถอะหาไปหน่อยพี่น้อง
ลืมคัก
อืม
ขาลืมทุบพี่น้อง
สวัสดีครับในตัวแดนแฟนที่คุณฮอดสุขุสุขนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาลงทะเลซีฟู้ดนำกันครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยหมึกสายตัวงามๆครับพี่น้องมื้อนี้ หมึกสายพร้อมหมึกกระดองครับมื้อนี้
ปู
ปูพี่น้องเอ้ยพร้อม กุ้งก็มีเด้อพี่น้อง กุ้ง หนวดหมึกใหญ่ๆครับพี่น้องมื้อนี้
พี่น้อง
ไข่ เว้ยหนวดหมึกใหญ่ครับพี่น้องพร้อมข้าวปุ้นเด้อพี่น้องพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆกันครับ
เนื้อไหม <laughs> กิน
ตอนสีสวยๆจักหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเลย
เก็บเลย เอาเลยเด้
อย่าพักพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ
เอาผักตรง
โอ้หนวดหมึกใหญ่ๆพี่น้อง
ปลาแต่ตาแซ่บแต่พี่น้อง
พันผักเลยพี่น้องนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
มันก็ได้
<coughs> โอ้ น้ำจิ้มมันจวดอีหลีพี่น้องเอ้ย หมึกกับหนวดหมึก
เอาไปใส่ดี
พร้อมเส้นกระปุ่น ใส่หมี่น้ำพี่น้องเอ้ย หมักแนวใดจัดไปเลย กินเถอะหาไปหน่อยพี่น้อง
ลืมคัก
อันนี้กุ้งลวกได้พี่น้อง
หอยแครงก็มีจ้ะ กินไม่ได้
จอนตักครับ โอ้น้ำจิ้มมันจวดอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มจากทางร้านครับพี่น้อง
กระดองสวยๆ
น้ำทะเลปรุงเป็นตำพี่น้อง หมึกสายตัวพอดีคำเลย พันใส่ผัก ตัวใหญ่เลยแลนรุดๆออกจากผักพี่น้อย
นวด
สุกใส่ มีจัดเลยพี่น้อง ทะเลซีฟู้ดน้ำกันครับมื้อนี้ ปุ่นครับ นี่เสียสูแล้วพี่น้องแม่ เบ้อ
ให้มันเจ็ดปากครับมั้งถึง
เอา มันอาบข้าวกันเสร็จหมดแล้วพี่น้อง นี่มัน
ตัวสด สดสด
ปู
กินมันครบแล้ว หลายเต็มถาดที่เหลือ
ไข่พร้อม
ขาออกพี่ ขาลืมทุบพี่น้อง ขาออกพี่
เนื้อหลาย ดูดเข้าไปแล้วรุดๆของข้อตุบเลยพี่น้องเลย
เทเข้าไปในก้นค่ะ
เห็นไหมโกนกุ้ง
โอ้
หมึกกระดอง สีตองลอง ส่วนน้ำจิ้มเข้าไป
เฮ้ยอยากเฮ็ดตรงลงแหละ
โอ้ น้ำจิ้มมันเผ็ดสะใจเลยพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แล้วเพิ่นว่า
ซีฟู้ดเนาะซีฟู้ดมันก็เผ็ดจั่งซี้ แซ่บพี่น้อง มาเด้อ สุหมองสุบอล กับสุหมองสุบอลค่ะ ส่วนเอาหลายๆจุ่มทีเดียว
เอาปลาตัว
<laughs>
แน่นอนนะวะ
กินหอยแครงดี กินหอยแล้วแรงดีปะไหนปุยแล้วกินจักหอยบ่บุ กินจักโตบ่ บ่ กินหลายอยู่ตอน จุ่มเทีเดียวเลย อาบข้างคือบ่าวปุ้ยนะ
หลังยังแสบ ช่วงนี้หน้าฝนครับพี่น้องฝนตกลิ้น แซ่บแซ่บแซ่บบ่เศร้า ฝนตกแล้วก็แดดออก
กินในบ้าน เอาคนลืมเห็นหมกทั่ว
เอาตัวมันก่อนพี่น้อง มันเสียวจากข้างปากหลายปวดเข้าปากบ่ลง
เฮ็ดปากยังไง
ขยายบ่ได้คืองูเหลี่ยมเนี่ย
ปืนก็ขยายได้เด้อเพิ่น
โอ้
มันค่อยค่อยค่อยขย้อนเอา
เอา บ่บีดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวใหญ่
เอาเลยจุ่มเลย
สิจุ่มละ
<laughs> มันทันละ
อื้อหือ
กะหล่ำเด้อพี่น้องอยู่ล่าง อืม
โอ้ สุดยอดพี่น้องเลย อื้อหือ ฝ่าแหลมไม่หรอพี่น้อง <coughs> ว้า ขอทาครับพี่น้อง <coughs>
อิ่ม
ปลาหมึกซ้ำข้าวเหนียวได้พี่น้องยัดเข้าไปซ้ำข้าวเหนียวมันเราตึงกันมาตึงกันมาครับกระเพาะแต่ว่าแซ่บครับพี่น้องอารมณ์บางเด้อครับเด้อแฟนครับสุหมองสุบอนครับสุแก่สุหิมสู้สองสู้ซอยกับพี่น้องมันเนี่ย โอ้ น้ำจิ้มมันรสเด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มแม่มันจิ้มบ่ได้เฮ็ดเอาครับมื้อนี้มาจาก พุ่นล่ะครับ มาพร้อมอาหารทะเลเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ดีมาก
เอาผู้ใดตาบอดในเมื่อตาได้ครับย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาขุดขางอให้ขาซื้อคิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบขอให้ช่วงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สำบกสำบายเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ พุ่นละฝากลูกฝากหลานล้าน วาดลูกวาดหลานไปพี่น้องตลาดน้องแคนร้อยเอ็ดเจนาเฮียแดงพุ่นละพี่น้องเอ้ยซื้อปลาหมึกกับกุ้งมาให้แม่แน่มาให้พ่อแน่ลูกเพิ่น เห็นน้ำจิ้มกันดีๆพี่น้องหลุมปูดหลุมปูนอาปากกวางจิ้มเบ็บ ยำจั่ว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 เลือดเอียงเละลิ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 ตนจุดลงกระเพาะเอี่ยมอากตบดากเปะยางเซยเพิ่นว่า ไปบอกโลดบอกว่าบ่าวปุ้ยบอกมาซื้อว่าซั่น บอกเฮียเพิ่นเฮียแดง จาก 300ครับลดพิเศษลดกระหน่ำเลยหันบ่าวปุ้ยบอกเลยอยู่400ครับพี่น้องอ่ะ
จั่งซี้
<laughs> สร้างจองกันเข้าไปเด้อพี่น้องนะรายคลิปนี้ครับโชคดีความสุขครับอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนครับสวัสดีครับ
จ้า
จิ้วจิ้ว
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องอย่าถือสมถือสาบ่าวปุ้ยจุผักเถาะ
อ่ะ อืม